รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่วงเฝ้าระวังโควิดนี้อยากให้คุณผู้ชมหมั่นล้างมือ สวมหน้ากากอนามัยอยู่เสมอ แล้วก็หลีกเลี่ยงสถานที่แออัดนะคะสำหรับประชาบดีคนดีใต้ผืนฟ้าวันนี้คือนายเซ็งแซ่ลี ผู้สูญเสียขาข้างหนึ่งจากการเหยียบกับระเบิดทำให้เขาใช้ชีวิตด้วยความยากลำบาก แต่ก็ไม่ย่อท้อ ขยัน อดทน หมั่นเพียร และหมั่นหาความรู้อยู่เสมอ จนได้เข้าร่วมอบรมในโครงการต่างๆจากศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูง จังหวัดเพชรบูรณ์และได้นำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิต ตลอดจนได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับประชาชนที่ประสบปัญหา ไม่มีที่ทำกิน ด้วยการแบ่งปันที่ทำกินให้ และใช้ชีวิตเป็นแบบอย่างให้กับครอบครัวและบุคคลทั่วไป เราไปติดตามเรื่องราวของคุณเซ็งแซ่ลี เหยื่อระเบิดจิตอาสาท่านนี้กันเลยค่ะ
ผมไม่เคยคิดเลย ว่าครั้งหนึ่ง ผมจะโชคร้ายขนาดนี้ แต่ถึงผมจะโชคร้ายขนาดไหน ผมก็ไม่เคยโทษชีวิต และยอมแพ้
อ้าวลองทำดูดิลูกอ่าเป็นไงทำได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้นะอ่าโอ้สวยมากเลยเก่งมากเลยลูกอ่าละลูกวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะลูกนะ ตอนนี้พอ
เย้วู้
เดี๋ยวลูกจะบอกในสิ่งที่สำคัญนะลูกนะ ลูกต้องจำไว้ว่าถ้าลูกตั้งใจเรียนลูกจะได้อะไรลูก
รู้ครับ
อ่า
ถ้าผมตั้งใจเรียน ผมก็จะได้ทำงานในสิ่งที่ผมอยากทำครับ
ถูกต้องเลยครับดีมากเลยลูกไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันอ่ะดึงพ่อด้วยลูก ไป อ่าไป
ผมรู้แค่ว่า ผมต้องทำทั้งหมด เพื่อเขา
โอ้แย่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  ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นเลย
ถึงแม้บางครั้ง จะเจอแต่ความโชคร้าย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า จะไม่มีเรื่องดีๆ เกิดขึ้นเลย
โอ้
สวัสดีครับลุงเซ้ง
สวัสดีค่ะ
ผมมาจากศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่ราบสูงครับ
สวัสดีครับ จากไหนนะ
ศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่ราบสูงครับ
เออแล้วทำอะไรมาทำอะไรกันเนี่ย
คือวันนี้อยากจะขอลุงเข้ามาเยี่ยมชมและช่วยลุงพัฒนาและแก้ไขปัญหาทางการเกษตรครับ
อื มมันจะได้เลยเนี่ยพื้นที่ลุงเป็นอย่างเงี้ยมันรกร้างมันแย่เลยนะเนี่ยจะทำได้หรือเปล่า
ได้อยู่ครับลุงไม่มีปัญหาครับ
อ๋อ
ค่ะ ถ้าคุณลุงสะดวกนะคะ เดี๋ยวพาพวกเราเยี่ยมชมสวนนิดนึงนะคะ
อ่าไปไปแต่เดี๋ยว
ได้ครับ
ใจเย็นเออ เนี่ยดูดิ
อ๋อครับ
เป็นไงฮะต้นกล้วยลุง
ได้ครับ
ปลูกไปเนี่ยก็ตาย
ครับ
แย่หมดเลยนะ
ครับ
ปลูกอะไรก็ไม่เคยขึ้น ทำไปก็ขาดทุนนี่ดูที่ดินแตกระแหงหมด
อืม ก็ตอนนี้ที่ดูจากสีดินเนี่ยคือมันแห้งมากแล้วก็มีความเค็มของดิน
ใช่ เนี่ยมาดูกันเนี่ยเห็นไหม้
โอ
ทั้งน้ำทั้งดินของลุงเนี่ยแย่ไปหมดเลยเนี่ยมันจะปลูกอะไรได้บ้างเนี่ย
อืม
อ่า
แน่ตายหมดเลยตรงนี้แสดงว่าน้ำนี่จะมีปัญหาตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ใช่น้ำมันจะเค็มบ้างอะไรบ้างบางทีมันก็มีน้ำเสีย
ค่ะ
ดินก็เสียน้ำก็เสียไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย
อืม แหล่งน้ำโดยเฉพาะถ้าอย่างไรผมขอเก็บข้อมูลดินและน้ำไปวิเคราะห์ก่อนนะครับ
อืม
แล้วยังไงพอได้ข้อมูลแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาช่วยพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้ใหม่
อ่าอ่าดีๆขอบใจมากเลยอย่างเงี้ยจะได้
ได้ครับ
ดูแลกันได้ด้วย
ค่ะ
ได้
อ่าอยู่กันได้เนาะ
ยินดี
ครับผม
อ๋อเนาะอ่าอ่า
ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ขอบใจมากขอบใจมาก
ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณลุงค่ะสวัสดีค่
ครับครับอ่าครับ
ครับ
อ่าไปเดี๋ยวลุงเดินไปส่งไป
ะ
ผมรีบคว้าโอกาสครั้งนั้นไว้ อย่างไม่ลังเลเลย และนั่นก็คือ จุดเปลี่ยนชีวิตผม
ลุงเซ้งสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับอ๋อ
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ๋อกำลังปลูกตะไคร้เพาะตะไคร้ใหม่ครับ
อื
เนี่ย
ม ปัญหาเรื่องดินเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อเพราะดินดีขึ้นนะหลังจากมาแนะนำได้ปรับปรุงใหม่อะไรใหม่ก็ปลูกพืชได้ดีขึ้นอีกนะ
อืมส่วนน้ำนะครับน้ำตอนนี้มีเพียงพอไหมครับ
น้ำก็พอได้นะ
ได้อยู่นะครับ
ก็ยังยังยังก็ขาดนิดหน่อยไม่เป็นไรก็สามารถดูแลได้นะฮะ
ครับผมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปตรวจจุดอื่นก่อนนะครับลุง
อ่าได้ได้ขอบคุณมากครับสวัสดี
ได้ครับผม ครับขอบคุณครับลุงครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
โอ้โห นี่ขนาดผีเสื้อยังบินได้เลยนะเนี่ย ในน้ำก็มีปลาด้วยโอ้โห เดี๋ยวมา
อ่าก็ จากที่ได้รับคำแนะนำจาก ศูนย์พัฒนาราษฎรพื้นพื้นที่ราบสูงอ่ะ เราก็มาปรับปรุงเนี่ยตอนนี้ตะไคร้ลุงงามมากเลยพืชพืชผักงามมากเลยนะเนี่ยเห็นไหม
ตอนนี้ดูก็คือก็ใหญ่กว้างกว่าเดิมแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องโรคภัยใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ใช่ใช่เรามาปรับได้มาปรับปรุงดินปรับปรุงน้ำทำให้ชีวิตดีขึ้นอ่ะปลูกพืชได้ดีขึ้นก็มีรายได้เพิ่มขึ้นก็ดีมากเลยเนี่ย
ครับครบวงจรเลยสิครับถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้ก็คือน้ำดีด้วยดินดีด้วยแล้วก็ปลูกต้นไม้ได้งามด้วย
อ่า ใช่ ใช่ใช่ครับก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับให้ครอบครัวลุงอ่ะตอนนี้ก็ยิ้มได้แล้ว
ใช่ไหมครับ
การที่เราปลูกผักในกระถางเอง
เมื่อผมตั้งตัวได้
เราสามารถดูแลรักษาเขาได้ง่ายๆ
ผมก็เริ่มที่จะแบ่งปัน
ไม่ยุ่งยาก ครับปลูก
ความรู้ที่ผมได้
อยากกินอะไรปลูกไว้
ให้กับผู้อื่น
ประมาณสักหกชั่วโมง ทิ้งไว้หกชั่วโมงแล้วก็ถึงจะก่อนจะไปลงดินทั้งที่เราไปลงเนี่ยถูมันก่อน
ส่งต่อความรู้ต่อไป ไม่มีที่สิ้นสุด
เรามาดูพื้นที่เราว่า เรามีอะไร ที่ในพื้นในพื้นที่เราโดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งบุคคลภายนอกไม่ต้องไปซื้อหาให้มันเปลืองเงินเอาของที่มีอยู่ในบ้านเราก่อนเอามาใช้ก่อนสมุนไพรพื้นบ้านเอาง่ายๆในบ้านเราเห็นชัดๆที่เรากินอยู่ประจำ ตะไคร้นะครับนี่ก็คือในการช่วยระบายลมเราต้มน้ำตะไคร้ต้มใส่ไปกลัวมันไม่หอมใส่ใบเตยสักหน่อยนะใบเตยก็ช่วยให้สร้างความสดชื่นบำรุงหัวใจเราด้วย
ลูกชายผมมีอนาคต
อ่าดีแล้วหล่อแล้วลูกต้อง
และไม่ต้องลำบากอีกต่อไป
ตั้งใจเรียนนะครับถ้าลูกตั้งใจเรียนลูกจะได้อะไรรู้ไหม
รู้ครับ เมื่อผมตั้งใจเรียน ผมก็จะได้งานในสิ่งที่ผมอยากจะทำแล้วก็มีเงินมาเลี้ยงพ่อด้วยครับ
อืม โอ้ดีมากลูกรักเออ
<laughs>
หยุดอยู่เฉยๆยกมือขึ้น อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเอามือ อย่าทำผมผมเปล่าครับเกี่ยว